ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับ ป้านวลเนาะค่ะป้านวลเพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะแต่ก่อนเพิ่นก็เสียชีวิตย้อนเพิ่นตายเนาะค่ะตายท้องกลมเพิ่นว่าเนาะค่ะ ตายท้องกลมเพิ่นว่าเพิ่นก็มากับลูกเพิ่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ ความฝันของป้านวลสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ พักไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของป้านวลพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะยายนวลค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณป่าค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของ คุณยายนวลหรือว่าป้านวลเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นฝันต่อเรื่องราวความฝันของเพิ่นสิฝันแนวใดก็ฟังไปนำกันเนาะค่ะ แนวทางความฝันของเพิ่นค่ะฝันว่าจังไดค่ะ
โอ้ยก็ยังว่าเฮาแล้วก็ขึ้นรถเนาะขึ้นรถก็รถบ่แม่นอัน
ค่ะ
บ่แม่นรถใหญ่เด้จักรยานเฮานี่เอง
อืมค่ะ
จักรยานคันนี่ล่ะ เฮาสิไปยังว่าเฮาสิไปนำเขา อีน้อยๆมากับกับแม่มัน
เด็กน้อยบ่
อือเด็กน้อยเด็กน้อยๆนานๆแม่มันก็ เออสิซ้ำหมู่โตนี่ล่ะ
อืม
ค่ะ
มันมามันมาหาเฮาแม่ใหญ่มันล่ะอีหยังล่ะอีหล่ามึง
ค่ะ
ไปไปไปนี่ไปอันทำบุญนำข่อยเนาะไปให้ไปให้มันว่า
ค่ะ
ไปให้ทางไหนก็สิไปอันทำบุญว่าซั่นว่า
ค่ะ
อืม
บ่ได้ไปให้ดอกมันพาไปน่ะไปแล้วอุ้ยแต่มันอีหล่าเอ้ยแต่มันปันเมืองสวรรค์ก็ยังว่า
โอ้
อีน้อยล่ะค่ะงามเฮือนเขาเจ้าแต่มันงาม
งามหลายบ่
เฮือนหลังบักง่าย ไปน่ะ จังไหนจังฝันแนวนี่ กูก็ว่ากูก็ว่าเด็กน้อยเด็กน้อยกูก็ว่าพี่น้องกันเนาะกูว่า บ่เห็นบ่บ่อัน
ค่ะ
บ่บ่เคยเห็นเลยผู้น่ะ จักเป็นไผบ่ฮู้เลย
บ่เคยเห็นหน้า
น้อยๆก็เห็นน้อยๆก็ไปนำกันกับแม่มันยังว่า
ค่ะ
อืม
อือ
บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อ
บ่ บ่เคยเห็น
อืม
คิดว่าคนบ่
หรือผีคนหรือผีหึ
ว่าผีล่ะสู
ผี
ผีคักๆอือ
ผีคัก
ผีมากับลูกเนาะ
ผีอี อี อีน้องอยู่ไห้อยู่อยู่หน้าอยู่ไห้ ตะกี้อีพ่อเพิ่นก็ซื้ออยู่หั่นอีนั่นมัน ตายกลุ่มนะ
ๆค่ะ
ตัวมันจังเป็นว่าซั่นไปให้
โอ้ย
อ๋อแต่ก่อนเพิ่นเพิ่นก็ตายท้องกลมบ่
แล้วว่าซั่น เออคนมันเก็บโตย้
โอ ค่ะ
อือ คนมันเก็บโตยมันมาเอิ้นเฮาคักๆเลย
อยู่แถว อยู่แถวแถวไฮ่นั่นบ่ค่ะ
อืออยู่แถวนั้น
ตายท้องกลม
เออมันตายตัวละอีแปะ
ค่ะ
อืม
บ้านนี้ก็ได้มาหอดเฮือนพี่บ่
ก็ยังว่าเฮาสิขี่จักรยานยังว่าเฮาสิขี่จักรยานไป เฮาสิไปเนี่ยจักเฮาสิไปไสล่ะอีนั่นมันก็เอิ้นยังว่าแม่ใหญ่แม่ใหญ่มันว่า
อืม
แม่ใหญ่อีหยังล่ะเฮาก็ว่าคือเก่าเฮาว่านี่ล่ะ
ค่ะ
อีหยังล่ะมามามาขอยสิพาไปอัน ให้ไปทำบุญ ไปเฮือนมันว่าจังซี่ล่ะ
อืมอืม
ไปไสล่ะ
ค่ะ
ไปไสล่ะ ไปมันบ่แม่นมาไปไห้นะไปเฮือนหลังงามงามคือกูว่านี่ติ
อืม
ค่ะ
งาม
แต่ก็ไปกับลูกเพิ่นคือกัน
เอออีน้อยๆก็ไปยังวะ
อืม
ไปกับแม่มันมาเอิ้นเอานี่
ค่ะ ค่ะ
อือ
หลายหลังบ่
ยังวะ หลังนั่นอู้แนมไปเนี่ยก็มีแต่เฮือนคนนั่นล่ะ
ลัดฟาดเลย
เออเฮือนคน
อืม
แต่ว่ากูไปน่ะก็ไปนำเขาน่ะก็เฮือนหลังบักง่ายบักง่ายงาม
อืม
ก็ยังว่า
สงสัยเป็นหมู่บ้านผีเนาะ
อู้ยก็ผีล่ะเนาะกูว่าเอ๊ะเป็นหยังคือไปไปนอนไห้จังได๋จังมามาฝันอยู่เฮือนกูว่า
ไปนอนให้แต่ก็มาฝันอยู่เฮือน
ค่ะ
อื้อ
อ๋อ
ไปนอนไห้แต่ว่าหันเวลาฝันเฮาก็มามาฝันอยู่เฮือนเฮา
อืมค่ะ
นั่นติล่ะเฮ็ดจังไดต่อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอีนั่นมันก็แม่นอีหลีมันมันเป็นมันเป็นผีอีหลีผีท้องกลมอีหลีอีแต้มน่ะมันตายแล้วได
เพิ่นชื่อแต้มบ่
ค่ะค่ะ
มันชื่อแต้มนะ
อืม
ค่ะ
อื้อคนมันกินโต
แต่ว่าเพิ่นตายเฮิงน่ะแม่นบ่
โอ้ยตายเหิงล่ะอือ
ตายท้องกลมเนาะ
อือ
อ๋อ
ตายท้อง
ในความฝันคุณแม่ก็ฝันเห็นเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็ฝันนี่ล่ะยังว่ามันเอิ้นยังว่า
มาเอิ้น
อืม
มันเอิ้นอีหลีนี่ติล่ะ
ค่ะ
เออจังได๋ผู้ใดล่ะมาเอิ้นกูก็จนได้ว่า
คนหลายบ่
คนน่ะบ่ไปนั่นแหละคนแนมไปนั่นมีแต่คนนั่นล่ะแต่ว่าหันบ่ได้เว้ากันหยังดอก
อืม
อยู่นำเฮือนคน
ค่ะ
บ่ได้เว้ากันหยังบ่บ่ได้เว้าหยังก็อีนี่พาไปแม่นบ่
ค่ะ
ก็อีน้อยๆมันก็เว้าอยู่เว้าอยู่ว่าไม่ไงมันก็เว้าอยู่อันน้อยๆนั่นล่ะมันเว้าจักมันเว้าภาษาหยังล่ะ
ค่ะ
อืม
เฮาตัวเอาไว้ว่ามันต้องเว้านำเฮาแล้วเออแม่ใหญ่อีเฮาว่า
ฮู้แต่ว่าแม่ใหญ่
เออ
ม่วนยายไปนั่นบ่ฮู้เรื่อง
บ่บ่บ่ฮู้บ่ฮู้แต่ว่าเฮาเฮาว่าอีนั่นจังไดก็แม่นอีนั่นคักๆเอาลูกมันมานำปาน
ค่ะ
อือ
ที่
เพิ่น
อยู่พุ่
เพิ่น
อายุ
นล่ะ
ที่เพิ่นตายนี่เนาะ
เพิ่นอายุเท่าใดรู้บ่
คนก็สิประมาณสาวนี่ล่ะสาวเอ็ดหรือสาวสองหรือจังไดนี่ล่ะคนเพราะว่ามันมันมันมีลูกไงมันเฮาแต่มีลูกผู้
ผู้แรก
ผู้แรก
ผู้แรกเลยเด้น่ะ
อืม
ค่ะ
ประมาณยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ยี่สิบสองปีเนาะ
เออก็นั่นล่ะ
ค่ะ
อือยังว่าเฮาก็บ่เคยฝันเด้ก็เฮาแต่ฝันนี่ล่ะเอ้าคือมามานอนเฮือนคือฝันอยู่ทางไห้ก็จนได้เว้าอยู่ว่า
อืม
ค่ะ
เอ้าคือเป็นแนวนี้วะแล้วก็นอนนี่ติเมื่อคืนเฮาฝัน
ค่ะ
ค่ะ
อีนั่นติล่ะมันมาเอิ้นเอาเฮาก็ไปขี่จักรยานแล้วไปไปแม่ใหญ่แม่ใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อข้อยสิพา
ไปฮอด ไปฮอดแต่บ่แม่นบ้านเมืองเฮาเนาะ
ใช่ บ่บ่
มีแต่หลังงามๆ
มีแต่หลังงามๆยังวะอุ้ยอีหยังเอ้ยจังมีแต่หลังงามๆเอาเด้อ
อืม
ก็ยังว่า
แต่ว่าหน้าตาเพิ่นก็เฮ็ดปกติมาเป็นคนนี่บ่ค่ะมา
เออเป็นคนนี่ล่ะเป็นคนธรรมดาเฮานี่ล่ะแต่ว่าเฮาจื้อได้เฮาจื้อได้ว่า
อืม อืม เพิ่นตายแล้วว่าติ
อีอัน อีนี่มันแม่นอีแต้มบ่ก็จั่งได้ว่าเอ้ามันคือเอาลูกมันมาน
ค่ะ
อ๋อ
ำลูกมันมันก็มีลูกอีหลี
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
แนวคนตายเนาะ
ค่ะ
อั่นท้องกลมเนาะ
ค่ะ
อืม
เออก็โดนละได้นี่โดนแห้งละได้
ค่ะ
แต่ลูกเพิ่นก็เป็นผู้หญิงบ่ค่ะเพิ่นก็
ผู้หญิง
อ๋อ
อือ
แต่ว่าให้ตีเป็นตัวเลขนี่ป้าสิตีเป็นตัวใด
เด็กน้อยเฮาว่าหนึ่งเด้ผู้หญิงเฮาก็ว่าเป็นสี่
เล็กน้อยผู้หญิงแม่กับผู้หญิงเนาะ
เออ
อืม
ถ้าว่าผู้หญิงก็เป็นหนึ่ง
ค่ะ
เด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้ว
แม่นค่ะ
ค่ะค่ะ
แม่นบ่ ผู้หญิงก็เป็นเป็นสี่ไผก็สร้างก็ตาม
ค่ะ
สี่แต่ว่าคนตายเพิ่นแล้วเพิ่นก็
คันเป็นผู้หญิงนั่นนี่
ค่ะ
สิเป็นศูนย์ได้ป่ะ
ศูนย์ก็ศูนย์
แต่เพิ่นตาย
สี่ศูนย์หนึ่งไปจั่งซั้นแหล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะเนาะ ค่ะสี่ศูนย์หนึ่ง
โตโตคิดเบิ่งติเอออีนั่นมันตายมันก็ต้องเป็นศูนย์
แม่นค่ะ
คนมันก็เป็นสี่แหละอีนั่นมันตายแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืมแม่นบ่
คุณแม่สิเอาศูนย์ไว้ทางหน้าหรือทางหลังคุณแม่
เฮาเอากลาง
เอากลาง
ออก
อืม
สี่ศูนย์หนึ่ง
กา
อืม
อืม ค่ะ
อืม
สี่ศูนย์หนึ่ง
เอาไว้กลางเนาะ
เอาไว้กลาง
อืม
ค่ะ
อืม
เรื่องราวความฝันของแม่นวลนี่มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
โอ้ยบ่บ่ลูกหล่ะอืมส่ำนี้ล่ะอืม
ค่ะ
ค่ะ
ฝันอืม
ค่ะ
อืม
ก็ขอขอบคุณแม่นวลหลายๆเนาะค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางความฝันตัวเลขแบ่งปันแนวทางอ่ากับให้ท่านผู้ชมเราฟังเนาะค่ะเนาะค่ะมาสรุปตัวเลขของแม่นวลเนาะค่ะแม่นวลนี่คือกับฝันเนาะค่ะฝันเห็นผีเนาะค่ะผีตายท้องกลมแต่ก่อนเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นกะเคยรู้จักหน้ากันเนาะค่ะแต่ก่อนเพิ่นกะตายค่ะตายท้องกลมค่ะตัวเลขของเพิ่นกะสี่ศูนย์หนึ่งค่ะสี่ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสองสองกะอายุคนตายเนาะค่ะกะสิบหกพฤษภาสองห้าหกเจ็ดค่ะกะให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเฮ่งๆปังๆไปกับความฝันของแม่นวลเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ